ครับนี่ก็เป็นตะไคร่น้ำนะครับอ่ะที่เกิดขึ้นตามพื้นปูนในบ้านเรือนเนาะก็มีวิธีการกำจัดหลากหลายวิธีนะครับ แต่ถ้าเรากำจัดแล้วนะครับ เราก็ต้องดูแลรักษามันอีกนะครับ ว่าจะไม่ให้มันเกิดตะไคร่น้ำขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เรามีวิธีการดูแลยังไง ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ สาระดีๆในบ้านนะครับ วันนี้ ช่วงนี้อากาศฝน อากาศชื้นนะครับฝนตกบ่อย ผมก็ได้กำจัดตะไคร่น้ำไปแล้วนะครับ เนี่ย นะครับตะไคร่น้ำของผมนี่ตายเลยไหมครับ นะ ดำๆสีน้ำตาลนี่นะครับตะไคร่น้ำนี่ตายเลยนะครับ อ่ะทีนี้หลังจากที่ เรากำจัดตะไคร่น้ำพวกนี้แล้วนะครับนะ เราไม่อยากให้ตะไคร่น้ำมันขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็มีสูตรของบ้านและสวนเจริญพรนะครับ เป็นสูตรแบบ ปลอดภัยนะครับ จะไม่ใช้สารเคมีนะครับ เพราะว่าในบ้านก็มีทั้งสัตว์มีทั้งเด็กนะครับ ก็จะเป็นอันตรายนะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะมีวิธีการป้องกันนะครับ ไม่ให้ตะไคร่น้ำมันขึ้นมาอีกนะครับมาดูวิธีการของผมทำยังไงนะครับ ครับในการป้องกันตะไคร่น้ำมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่ ผมใช้นี่เลย นะครับ เบกกิ้งโซดานะครับนะ เป็น สารประกอบอาหารนะครับ ที่มีความปลอดภัยนะครับนะสารตัวเบกกิ้งโซดานี่มันจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ จะส่งผลไม่ให้ ตัวตะไคร่น้ำนี่ มันเกิดขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าตะไคร่น้ำเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ วิธีการแล้วก็ เอาโรยไปที่พื้นเลยนะครับ นะ ใช้มือก็ได้นะครับ ปลอดภัย ครับเราก็จะโรย โรยไปนะครับ ตามจุดที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ นะเพื่อป้องกันไม่ให้ตะไคร่น้ำมันเกิดขึ้นอีกนะครับ อ่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้ปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่เป็นอันตราย ต่อสิ่งมีชีวิตในบ้านนะครับ ครับสูตรนี้ก็รวมถึงเอาไปเอาไปโรยกำจัดอ่าตะไคร่น้ำได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลา พอที่จะมาขัดด้วยมือนะครับ หรือขัดด้วยเครื่องนะครับผม